สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่ 20 กันยายน สูตรปักหลักนะครับ ของงวดก่อนนะครับที่ให้ไว้สูตรที่เข้ามา มีด้วยกัน5สูตรนะครับ ปักหลักร้อย3ตัวกับ4ตัว ปักหลัก10บน3ตัว ปักหลัก10ล่างนะครับ3ตัวกับ4ตัว ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติ ของวันที่ 20 กันยายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตอนนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ @zd88 นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ เริ่มกันที่หลักร้อย3ตัวนะครับ เป็นสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามา6งวดแล้วนะครับสูตรนี้ เวลาสูตรเข้าเลข8นะครับคำนวณมา948ปักหลักร้อยนะครับ3ตัว271ต่อไปหลักร้อย4ตัวนะครับ สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว2งวดติด ปักหลักร้อย4ตัว0 2 3 7สรุปนะครับหลักร้อย3ตัว2 7 1สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมางวดแล้วก็4ตัวนะครับ0 2 3 7สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมา2งวด2สูตรชนกันนะครับมีเลข2กับเลข7ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ต่อกันที่10บนนะครับ3ตัวสูตรใหม่ เข้ามาแล้ว5งวดนะครับ10บน3ตัวนะครับ6 7 0ปักหลัก10บน4ตัว สูตรใหม่นะครับเข้ามา6งวด10บน4ตัว6 7 8 9สรุปนะครับ10บน3ตัว6 7 0 4ตัว6 7 8 9มีเลข6นะครับกับเลข7ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ต่อไปเป็นหน่วยบนนะครับ3ตัวสูตรใหม่นะครับเข้ามา5งวด หน่วยบน3ตัว4 9 2 ต่อที่หน่วยบน4ตัวนะครับเข้ามา6งวดนะครับสูตรนี้ หน่วยบน4ตัวนะครับ1 2 4 8สรุปนะครับหน่วยบน3ตัว4 9 2 4ตัว1 2 4 8มีเลข2นะครับ กับเลข4ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร จับคู่กันนะครับ2ตัวบนก็จะได้ด้วยกัน4ชุดดังนี้ครับ6 2 6 4 7 2แล้วก็7 4ต่อไปเป็น10ล่าง3ตัว สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามา2งวดหลังจากปล่อยสูตรไป10ล่าง3ตัวนะครับ5 9 1 10ล่าง4ตัว เข้ามา1งวดนะครับสูตรนี้ ก่อนหน้านั้นอีก6งวดรวมแล้วเป็น7งวด ปักหลัก10ล่าง4ตัว7 9 0 1สรุปนะครับ10ล่าง3ตัว5 9 1สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมา2งวด4ตัว7 9 0 1มีเลข1นะครับตัวแรกนะครับที่เหมือนกัน อีก1ตัวก็เลข9นะครับ สูตร4ตัวก็สูตรเก่านะครับเข้ามา1งวด1กับ9เหมือนกันนะครับจับคู่กัน ได้2ตัวล่างตรงๆด้วยกันนะครับ4ชุด1 2 1 7 9 2 9 7 ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมี2ฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ